สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสรุปชัดๆเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทซื้ออะไรได้ไม่ได้บ้างต้องใช้กับร้านแบบไหนล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมาแถลงถึงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทพร้อมเผยเกณฑ์การใช้ว่าสามารถใช้ซื้อสินค้าอะไรได้บ้างสินค้าที่สามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทซื้อได้คือสินค้าประเภทอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าที่ไม่สามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทซื้อได้ไม่สามารถใช้กับการบริการได้ไม่สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้ไม่สามารถซื้อผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์บุหรี่ยาสูบกัญชากระท่อมไม่สามารถซื้อบัตรกำนัลไม่สามารถซื้อทองคำเพชรพลอยอัญมณีได้ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้ไม่สามารถจ่ายค่าเรียนค่าเทอมได้ไม่สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หรือซื้อน้ำมันก๊าซธรรมชาติไม่สามารถแลกเป็นเงินสดไม่สามารถโอนให้คนอื่นได้ไม่สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้ไม่สามารถแลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆได้ประเภทร้านค้าที่สามารถใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้ต้องใช้กับร้านค้าในอำเภอตามบัตรประชาชนและต้องจ่ายเงินหน้าร้านเท่านั้นไม่สามารถจ่ายออนไลน์ได้ใช้ซื้อได้กับทุกร้านค้าไม่จำกัดเฉพาะร้านในระบบภาษีร้านนั้นไม่จำเป็นต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มร้านรถเข็นร้านโชห่วยร้านค้าในแอปเป๋าตังใช้ได้หมดแต่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ร้านที่จะขึ้นเงินได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นซึ่งการจับจ่ายใช้สอยต้องเริ่มที่ชุมชนก่อนเสมอขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ